คนวันนี้ก็อยู่กับพี่fahsaiนะคะวันนี้พี่fahsaiจะแต่งเป็นตัวละครมาใหม่นะคะ อันดับแรก ให้ทุกคนอ่ะ จะมันจะมีผมทรงนี้ใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่ผมทรงนี้นะทุกคน
Still have this boring keyboard. Just download.
โฆษณาไม่ต้องไปสนใจนะทุกคน พี่fahsaiจะมาสอนแต่งตัวเป็นตัวละครใหม่นะ ถ้าใครรู้ชื่อของตัวละครตัวนี้ก็อะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่fahsaiด้วยนะคะ สำหรับใครที่รู้ว่าตัวละครนี้ ชื่อตัวละครอะไรนะคน ตัวละครตัวนี้จะมีสีเขียวๆอย่างเงี้ย สีเขียวๆอย่างนี้หรือเปล่าทุกคน ตัวละครเขาก็จะเป็นผมแบบเขียวๆฟ้าๆทุกคน ฟ้าหรือเปล่าไม่รู้ดิ น่าจะแบบเขียวๆแค่นี้นะ เขียวๆเข้มๆอย่างเงี้ยทุกคน แล้วตาของเขาก็จะเป็นแบบสีเขียวเข้มอย่างเงี้ยเลย หรือไม่ก็ตาแบบนี้ ได้แต่ตาเขียวเข้มๆนะเผื่อตาน่าจะเขียวเข้ม ก็คือที่สำคัญ เธอจะใส่คาดผมด้วยทุกคน พี่fahsaiต้องดูก่อนนะว่ามันมีคาดผม ถ้าไม่คาดผมเดี๋ยวใส่หูฟังไปแทนนะ หู หูฟังของเธอจะเป็นแบบ หูฟังเธอจะเป็นแบบสีดำนะทุกคน พี่fahsaiว่าหูฟังน่าจะต้องเป็นสีดำนะ เพราะว่าเธอเป็นดำเขียวฟ้ามาเลยทุกคน โฆษณายังไม่ออก คนพี่fahsaiไปอยู่นะทุกคน พี่fahsaiต้องนี้ พี่fahsaiจะสอนตัวนะ อืมก็คือหูฟังของเธอจะเป็นแบบสีดำใช่ไหม คุณ หูฟังเธอจะเป็นสีดำอย่างนี้ทุกคน หูฟังจะเป็นสีดำเป็นหูฟังลูกแมวแต่ว่าพี่fahsaiทำไม่เป็นนะไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็แค่นี้นะทุกคน เนี่ยผมได้แล้วอ๋อแต่ว่าเสื้อผ้าเธอเดี๋ยวพี่fahsaiต้องเอาปีกออกก่อนนะเพราะว่า ตัวละครนี้ไม่มีปีกทุกคน ตัวละครนี้ไม่มีปีกนะทุกคน พี่fahsaiจะหาเขาจะใส่แบบเป็นชุดนักเรียนอะ ชุดนักเรียนแล้วเขาใส่ถุงมือแต่ไม่มีถุงมือก็ได้แค่นี้นะทุกคน เนี่ยชุดนี้ใส่ชุดนี้เลย ชุดของเธอจะเป็นแบบสีฟ้าฟ้าเนี่ยเป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยใช่ไหม เนี่ยชุดเป็นสีฟ้าฟ้าใช่ไหมทุกคน ขอบของเธอก็จะเป็นแบบ สีเขียวๆมั้ง คน พี่ฟ้าใสน่าจะสีเขียวๆนะพี่ฟ้าใสว่า เนี่ยค่ะ พี่ฟ้าใสก็ไม่แน่ใจนะว่ามันใช่หรือเปล่าทุกคน แต่ว่าพี่ฟ้าใสว่าน่าจะไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน ไม่ใช่เลยไม่ใช่ น่าจะเป็นตัวนี้ ใส่น่าจะใส่ชุดแบบนี้แน่นอนเลย พี่ฟ้าใสจะต้องเอาแบบที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้อะ อันนี้มันแค่ธรรมดาเปลี่ยนสีไม่ได้ควรพี่ฟ้าใสไปหาก่อนนะนึง เดี๋ยวพี่ฟ้าใสหาชุดนักเรียนเปลี่ยนสีได้ เนี่ยชุดนักเรียนนี้เปลี่ยนสีได้คน นี่ไงใส่ชุดอย่างนี้ ถ้าใส่ชุดอย่างนี้ใช่ไหมคน ถ้าใส่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าทุกคน น่าจะเป็นเส้นสีสูทสีฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมกระโปรงจะเป็นแบบ สีฟ้าน้ำเงินแบบนี้ใช่ไหมทุกคนนี่ได้มาแล้วตัวละครตัวนี้นะคะ ใครที่รู้ว่าตัวละครตัวนี้ชื่ออะไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่ฟ้าใสด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย